คสบายดีพออย่างนี้กล้วตีกรวดขึ้นนอ้ําเลยฮะคุทุกคนลอก็อไอ้มะฮอดแล้ว ทุกห้าบาทมื่นไ้ไปไปเดนอปล่อยสารอ่อัดุไปตรวตอนท้อแล้วโทรหาเา ตอนตายมีบาตวนซื้อกล่องน้ำมือหนึ่งเลยจับเอารดนัำมือนึ่งแกงรถเนาะดึงรถเอารถดึงเอาแต่ไหลอยู่เนาะควันเท้าแต่ถือลงบาตวนเมื่อดท้ายตอนควันเท้าเงี้วมหยุดีบาตวนเติมในบาตวนมาไหลถูท้องกว่ากว่าูกว่าดยเท้าบาตวนลเพราะว่าบาตวนจต่ตามไ้น ตามความจำหนึ่งยต่แปดกิกเนาะมันก็เตรียมแต่นี่ยู่้งขูทั้ยีโอมรววเมือประมาณสามพันสพปลายบาวตัวเดียวมาผ่าเอาเนะบาะเพราะบาวบาวตัวนีเม่เด้เบาเนาะเบาเก่งไหนบาวตัวเรยมาผ่าเอาตอนบาวตวเม่เดียบ,บ,บายังเวลาตวกันครบสาเนาะ mấy đứa mấy đứa có hai vùng quá có hai cả mọi làm gì đó ไม่ได้ร้องครับเนื้อไม่ได้ร้องครับนี่เทาก็ได้มากหอดหานเนาะเพราะว่ามานำทางเขาบริษัทไทยเนาะถอดทอถอดยังอ๋อได้๋ยวเทากับจังนำถ่ายเนาะมาบึงเป็นแก่เลยไอ้เป็นอาสิบอันนี้ป็นไหนเนาะเพราะว่าถอดออกมาหน่อยหนึ่งแหละอันนี้ วันรถมันในนอนคือนอนตอกในสั่งนี้มาอะไรมาสั่งอะไรค้องแคนมามีอยู่คล้องเถียมแต่บาทวนเท่าบาตวนมอเไซค์เนาะข้นซุบซูุใช้ใหม่ดีนะเนาะนี่นี่ไมัมาแต่รู้เพ่เห็นจำนบินเขาห้าง

จะเบิ่งนี่ัมันบุคคลนาสูบนี่มันจะคืนเพียงครับบลกเพียงเลยวะแมนแนโมเป็นยังต่อแมนโมเป็นยังมีจากาชื้ให้พอนมออกว่อยเเซ็นหดแต่บุคคลโมแห้งแต่ว่ามันจะปีนไรน้มันแห้งมันปีนโมไรมันปีนโอ่มันเองโมไรกัสัชโาม่ว่าเดือดนีแน่นอนพันเอาไ้แค่ไหนน่บอกถึงเนานบอกถึงเซนนาะไหมบเนบอกครับตอนครัอามณ์ด่ากี้ตมยงันออครับถึ้องก็สุดเน่ย

นีไ่ไอ้ใส่บ่ได้คันนี้ไอ้นี่จะต้องเลยเปลี่ยนฟ้าสูบแมนสีตองเปลี่ยนช่วงตัวเปลี่ยนเปลี่ยนชุดตัวสีใส่หัวสีใหม่เลิวการดูซูบนี่ต้องนี่เด็นี่จะบอกว่าเสียตัวนี้กันเไรน้องให้นะเนี่เห็นอ่ะของเขาหันแงเขาเต็กมันม okay. ีน็อตเต็กต่างหากตัวนี้มันหันเขาแบบเย็นมาตัวนี้ไงหันแน้นหน่อยแท่งเข้าไปแรือกหันเต็กแป้งเป็นมี่ไอ้ไรวะนี่

การกดน้อยหนึ่งด้วยประมาณเส้นหนึ่งเนาะมันเกิดโมเส้นเนาะเครื่งหรือเครึ่งหรือเครึ่งหรือครับครับเป็นเส้นเนี่ยปินบอรไก่ได้ไหมไม่ได้หรอประว่าณการมันสีโคตแห้งคนนี้มันจะสีรูดลงเป็นเส้นเหมือนกันจ้าขันมันขันมันนะรูดลงปานนั่นแล้วมันก็มัดกดมัดมัดอยู่แล้ว หอมม่เีเลยคะอ,อันนี้มดีหอ,อมมนน่ีองเ <c oughs> ยอะัแต่หัวหนอัมนแตงธรมดาามเื่อนี้เแต่มันาามีกลองเหยเปลี่ยนกล่องซัมบีโกรีบุ๊กใส่อะไรครับอโบก็ใส่อีก ฟูเอมดีแมปใไม่พอใส่บุ๋วยนึ่งเลยบุ๋เลยคัทไปสางแตงก็ถ่ายยัง่าจะไปอัพยีกว่าสู้กันดูสนใจแตงไหนเนาะนะหับแตงใส่สปริงก็จะมีเครื่องนะวะ เราหับไตเว้ยแล้วอะรก็ะแหงติดกันตดกันนจะตกันจะไปื้อป่าหรอก็ใส่มันจะโทรหาต่อแก่ตัวนี้รอยเศร้าพัดอืมโอเคป้าดอตเนยมีมีขั้นจะชีแต้งอะไรให้มันแห้งเนาะเปลี่ยนตัวนี้ปุ๊บแต่ก็เปลี่ยนกรรมนานีไหม เด็กกเปี่ยนแคมนี่ไหมเปียนเผาลูกเบี้ยนี่ไหมสมมุว่าเด็กกับเปลี่ยนสปริงมาเไหมขัดใจยกให้มันจัดกุนี้แห้งกุนี้เออมันสิได้จัดกุนเ้าปั๊เซอเขาอยู่ฟบปั๊เซอต่ออยู่้เลยไม่ไหวไม่สมโอยที่ี่ังงามงงีเียม มันงานมแต่งใหม่หมดเว้ยหลัง đỏ มันเกลกเก่ามันเกลืใหม่ตัวน้าก็ไปเมื่อตัดใหม่เอาไปเห็นมัดเหนื่อยได้อยู่เครื่องการสูมีอเู่ยูเคื่องเาเมื่อรก็ได้ชนะเหื่อยอออะไรไม่สิฟ้ห้องแถะตัองมันแฉะเปนักัรนสร้งโดยโดยนั้นี่นี่ที่วะ แต่ว่าตัวนี้สีีีพ่อทษน้ำคือกันครับเอาไปตนน้ำอีกยิ่งแน่นๆต้องจน้ำเองก็ทำมาให้เราได้หน่องเลยโอกาใช่กิดพวก่าจะไหนมาอื่น พ็หาเถอเกล่ข้าบานเดียวกันโอเบกาข้าบัวกระดอง่าวิชาสร้าียนเีนเีเสร้างกันคอยแป้งเครื่องคอยกันยังบริบาลยังที่กัน กับมหลังคืนอลยรัวันเพื่นแถวเขาพวงบอกว่ามีดป้เข้าว่ะพายการสุดแรงสวัสดีทุกคนนี้อันนี้วาทุนกันนี่มะคอเจอ้ากิบเทียงเท่านี้ต้องบอกว่าพื้นทีวาทุนเต็ม ไห้เขามากฝาก like, กดไลค์ share, กดแชรกดซับสไครต์บ่าวทวนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจตอนนี้รถบ้าวทวนกันแล้วเรียบร้อยแล้วต่างพิ็นเอาการสูบใจเรียบร้อยแล้วปากที่ตามบ่าทวนน้ำเด้อ